สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีรับเข้าสู่รายการ Sydicate Game Casting and เจ้าแคสกับผม Sydicate นะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Borderlands ทู เอ่อ episode ที่ สิบแปด นะครับ
I'm legally obligated to tell you, I, I ain't a real doctor.
อ่า หลายคนอาจจะแปลกใจเล็กน้อยนะครับว่า เอ้ย เรามานี่ได้ไงวะ อ่า แต่มันไม่ใช่ปัญหานะฮะ และเลเวลก็เด้งมาเยอะก็ไม่เยอะนะ สักสามเลเวลนะครับ นะ เนื่องจากทำภารกิจเสริมหมดแล้วนะ ถึงมาเล่นนะครับ โอเค ทีนี้เราจะไปที่เนี่ย Arid Arid Nexus นะครับ ใช่ทางนี้เหรอ ไม่ใช่ เนี่ย ข้างบนนี่มีป้อมด้วยฮะ เนี่ย กระจอก กระจอกอันนะ นะ แล้วตรงนี้ก็จะเปิดให้เราครับ เว้ย เชี่ย เราก็ไปต่อฮะ เต็มละ สัตว์ประหลาด นี่ครับ เอา นิดเดียวเองอ่ะ นี่ฮะ
Intruders detected. Locking path to info stockade.
อ่า
Damn it!
แม่ง
Jack doesn't want us getting close to him.
แจ็คไม่ต้องการให้เราเข้าใกล้เขา
Brick, you got a plan to get to the stockade?
เอ้ย
Blow stuff up, that's my plan.
มีแผน ไหม
Vault Hunter,
ทำลายพวกนั้นไงก็คือแผน
get the Sawtooth Cauldron.
กู เอาล่ะ มาเจอกัน ไปหาซอลทูธที่ เฮ้ย ใครว่าข้างบน เฮ้ย ไม่ใช่ แล้วกู ไอ ไอเราก็นึกว่าเครื่องเดินทาง ไอชิบหาย
My boys can blast open the path to the info stockade, but they'll need some better firepower.
เพื่อนกู
You're gonna steal some explosives for 'em.
เด็กกูสามารถระเบิดไอสิ่งนั้นไปชิ้นๆได้เว้ย แต่ว่ามึงต้องการของดีๆ อ่า ฉะนั้นเราจะบิงนะครับ
Keeping the bombs, you gotta go through Guano Grotto. You'll have to push through a buttload of sawteeth, but hell, wouldn't be any fun otherwise, right?
มึงจะต้อง เดี๋ยวนะ เฮ้ย ผม ผมไปทำภารกิจเสริมมาครับ อ่า ได้
My slabs have been fighting the sawteeth for years.
เอ้าขายทำไม เอามา
These bastards.
เนี่ย ผมได้ปืนพิเศษมาก็คือปืนนี้ครับ Neutral Neutralizing Damilate Da D A H L อ่า Daminator มันเหมือนยิงลูกดอกแล้วมันติด ติดปุ๊บก็จะระเบิดนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ผมก็ไม่รู้อะไรมาก อืม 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 อืม
Handed dozens of Vault Hunters to Jack once the pay got good enough. You kill 'em all, Vault Hunter, and you smile while you do it.
มันก็เพียงพอแล้ว แล้วนายก็จะยิ้มในสิ่งที่นายทำ เนี่ย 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 เอาไปแดก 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 เฮ้ย ทำไมมันยิงแรงจังเลย นี่ อันนี้เป็นแบบขว้างนะ เออ ผมมีอะไรจะบอกอย่างหนึ่งครับ นี่ ผมได้รี skill ใหม่ แล้วก็มาปุ๊บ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  นี่ ถึงแล้วครับ เอ่อ รู้สึกว่าจะมีปืนอยู่สองส่วนนะฮะ ป้อมอาจจะใหญ่ขึ้นนะครับ ผมว่า เอ่อ ก็ลอง ก็จะลองถามท่านผู้ชมดูครับว่า เอ้ย เราจะเล่นไอ้สองป้อม หรือว่าป้อมเดียวสองปืนดีนะฮะ ไป นี่ ปืน เนี่ยฮะ สองรูครับ แล้วจะยิงเป็นกระสุนสีม่วง กระสุนสแลกนะฮะ โอ้ย ไม่ใช่ เนี่ยฮะ เลขสีม่วงๆ รู้เลย นี่ฮะ เก็บ หัวแตก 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 เออ เฮ้ย ไง มาอีกแล้ว อ้า เดี๋ยวสิเว้ย ให้โอกาสเขาก่อน นี่แหละ ใช่เปล่า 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 ผมขอให้มันใช่นะ มันจะได้ไม่เสียเวลานะฮะ ตุ่ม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  โอ้นั่นไง นี่ นี่คือนี่ นี่คือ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 
You gotta steal some Y ninety-four Odomo charges if you wanna get into the info stockade and find the warrior.
โอโดโม นาย นายจะต้อง
Take the elevator to get to where they store 'em.
ขโมย วายเก้าสี่ โอโดโมชาร์จ ก็คือระเบิด มัน มันเป็นระเบิด มันเขาเรียกว่าไง ระเบิดกดนะครับ นะ มัน มันเหมือนครึ่งหนึ่งของ ซี โฟ นะฮะ ระเบิดกด อันนี้ไง อ้าว ไปต่อฮะ
Aw, look, everybody!
โอ้ ดูสิ
It's a witty bitty slab trying to use our elevator.
ไอ้ ไอ้แหลมตัวเล็กๆพยายามจะใช้ลิฟต์ของเราอ่ะ จากนั้นก็จะมีทีมงานมาเคลียร์ฮะ แล้วเราก็จะใช้ปืนระเบิดเหมือนกัน ไม่ไม่ไม่เชิงระเบิดฮะ แค่ เอ่อ รีโหลดขว้างหน้านะครับ อ่า ใช้อะไรดีวะ ใช้อันนี้ดูดเลือดนะครับ ตูม เนี่ย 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 มันเหมือนลูกดอกติด ติดตามยังไงก็ไม่รู้นะฮะ ตบแม่งเลย ตบแม่งเลย เออ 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 อยากลอง อยากลอง อยากลองไอ้สัตว์ เฮ้ย อยากลองไอ้สัตว์ อยากลองไอ้สัตว์ เหี้ยกูจะตาย กูจะตาย เฮ้ย หลบหลบ เฮ้ย ระเบิดดูดเลือดนี่ว่ะ ไป อ่า ดูดเลือด นี่มาแล้ว นี่
Looks like the elevator's not loaded.
ต้องเก็บป้อมนะ
You gotta piss Mortar off so he'll take the elevator down.
เพราะว่าเดี๋ยวบอ สมันจะมานะครับ
The Boombringer! Mortar's prized buzzard. Go find it.
อ้าว อ๋อ ต้องไป ต้อง เราจะขึ้นไปยังไงวะ เออ ก็ตรงนี้มันไม่เปิดอ่ะ ไอสัตว์ เอ้ย เครียดแล้วเนอะ ยิงกูเหรอ โอ้โห ตายเลย ยิงกูเหรอ เอา ไม่เป็นไรฮะ เล่นๆไป โอ้โห เข้ากระเป๋าฮะ เนี่ย เนี่ย ปืนสองบอก สองกระบอกครับ บอกบนบอกล่างฮะ เก็บ จัดหนักไหมล่ะมึง โอ้โอ้รู้สึกจะได้ของดีเยอะเลยฮะ
It's a fine day, full of opportunity.
อืม เฮ้ย ทำไมเมาส์เป็นเงี้ย
Tell your friends, Marcus Munitions.
เออ อ่ะเอาอีกแล้ว เมาส์มันเป็นอย่างเงี้ย มัน opposite
Farewell, friend.
เชี่ย ต้องการอะไร ต้องการต้องจะทุย ต้องการอะไรจากกู หายยัง เออ หายแล้วนะครับ แล้วคีย์บอร์ดก็ได้เว้ย นี่ นี่เลย อันนี้ ขายครับ ขายครับ แค่นี้ แหละ
Don't die. I need your business.
อย่าตายนะเว้ย กูต้องการธุรกิจของมึง เอ๊ะ ผม Enter อืม เนี่ย ผมเกลียดแบบนี้มากเลยฮะ มันกว้างนะครับ ผมฉะนั้นผมขอบิงนะฮะ เฮ้ย โอ้โห ไอ้โง่ นี่ นั่นไง โอ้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 เฮ้ย ตามไป ตามไป โอ้ยโอ้ย อะไรอ่ะ ผมได้อะไรอ่ะ เอะ เอะ อืม โอ้โห พอ อ่า เย้
This takes me back.
อ่า
Last time I was here,
เออ
I had Tiny Tina riding piggyback, right?
มัน ทำให้กูนึกถึงวัน เก่าๆเลยนะเนี่ย อืม
Throwing grenades at the Sawteeth while I punched them in the red mist. The looks on their faces.
ชิบมาอีก แล้ว ไอไอไอ
<laughs>
ไอรูหนอนมาอีกแล้วครับ
Oh, I've killed a lot of
โอ้ กูฆ่าคนมาเยอะแล้ว โอ้โห โอ้แหลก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 ชิบหายเลยครับ อืม ต้องปืนนี้แล้วเนี่ย
Do me a favor. You think about how all of Roland's training, all his experience counted for nothing once he met me. And ask yourself, if I could kill the wise leader of the Crimson Raiders without breaking a sweat, how hard will it be to kill a psychotic bandit king and a drunken frickin' sniper?
นี่ครับ ผมผมชอบ ให้มันต่อยกันเอง นะ เอ้า
I can feel this thing around my neck sapping me dry. Promise me, so long as there's a bullet left in my gun, promise me you'll make Jack pay.
อ้าโอ้ย โอ้ยเชี่ย โอ้โห โอ้ โอ้ ตบเกลียนแตก อุ้ย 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 เยอะ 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 อืม เอ้า ดูดเลือด ดูดเลือดมันมา ดูดเลือดมันมา แม่งเอ้ย เฮ้ย อะไรเนี่ย เอ้า อ่า โง่ โง่เหรอ ตบเกรียนแตก คิดว่ามึงโค้ดไรเดอร์เหรอ โอ้โห โอ้ย โอ้ย ตัวอะไรอ่ะ สองป้อม จัดการมัน มากูเป็นเป้านิ่งเลย ฆ่ามัน เออ แล้วทำไมด่านนี้มันกินทรัพยากรเยอะจังเลย เนี่ยครับผม frame rate ผมต่ำกว่าสามสิบอีกอะ เออใครเคยเล่นหรือเคยดูก็อาจจะรู้นะว่าเวลาหมวกหลุดมันก็จะแปลงร่างเป็นอีกร่างหนึ่งนะ ซึ่งมันทำร้ายพวกเดียวกันด้วยนะครับ โอ้ยคน แค่ป้องยัง
I want to be clear about something.
วะ
This isn't about Pandora anymore. It's about you
นี่มันนี่มันไม่เกี่ยวกับแพน
and me.
โดล่าแล้ว
I can't replace what you took from me, but murdering your Vault Hunter pals, destroying that flying city, hell, that's a start.
แต่มันเกี่ยวกับมึงและกู อืม เออ นี่อันนี้ก็ด้วยฮะ เป็นปืนที่ปืนลับที่ได้มา ไอ้เหี้ยกูรำคาญมากเลย เนี่ยครับ เป็น sniper ที่โหแรงเหี้ยนะเนี่ยเนี่ยแปดร้อยครับ นี่แหละ สองพัน แรงเหี้ยครับ แต่พอเราติดตั้งปุ๊บ กล้องไม่มีครับ เป็นไงล่ะ ความจริงเราก็ได้ อี เอ็กซ์ อี เอ็กซ์ พี ถ้าฆ่ามันนะ แต่ผมแบบยังไงอะ เรา อยากประหยัด
There's nothing Mortar loves more than his buzzard Boombringer.
กระสุนนะฮะ
If you destroy it, he'll be so pissed he'll have to ride the elevator down to take revenge on you.
เอาแล้ว
Blast Boombringer, the bitch.
อืม
Mortar won't be happy to see his buzzard go up in smoke, so he'll take the elevator down to help.
ใครได้อะ อืม อื มโอ้ยจะ
Oh, and after you blast Boombringer,
เต็ม เต็มเออ
don't look at the explosion. Just walk away from it.
เต็ม เต็ม
You look like such a badass.
อ๋อลืมไป เออ นี่อะไรเนี่ย โล่ระเบิด
Boombringer! No! That's it, Slab!
บอบบี้เกอร์บา ย
I'm coming down there, and you are gonna find out what it's like to eat your own throat!
ไหนไอ้แหลม ลงมา นี่ กูจะฆ่ามึง
Sounds like you can take the elevator down.
โอ้ยอีเนี่ยอีเนี่ย
Feel free to kill Mortar on your way up.
ตาย ครับไอหัวโต ใครวะ มันมายัง มันมายัง เอ้ยหรือว่ามันอยู่บนนี้ ลงมาดิ ลงมา ลงมาครับ ลงมา พร้อมยังครับ พร้อมหรือยัง พร้อมหรือยังครับ มีดแทง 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 มีดแทงนะ อ่า โอ้โห แม้โอ้หมื่นครับ ก็คือ critical damage บวก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ เจ้าใครไอหัวแค่นี้ใครเป็นยิงโดนวะ โอ้ย ล่วงดีครับ ดูดเลือดมัน ดูดเลือดมัน เหี้ยกูจะตาย อ้าว ครับ ได้เวลาสอยเครื่องบินแล้วใช่ไหมครับ อืม โอ้ย โอ้ย เป็นไงล่ะ เอา เอา มั่ว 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 เอา อะไรวะ เฉียดเชย เปลี่ยนอาวุธไม่ได้อีก อันเนี้ยครับ ใกล้จะแตกแล้ว ใกล้จะแตกแล้ว เอ้ย มาช่วยกูแล้ว โอ้ ไปอยู่ นี่ เป็นไงล่ะ แบสแอดด้วยนะ ปกตินี่แค่บัสซาร์ดนะ อันนี้แบสแอด ตูด ไอตูดไม่ดีนะครับ โอ้โห อะไรอ่ะ อ่า แล้วไง ไม่แล้วไงนะครับ ไปต่อ เอาแล้วไปทางไหนอะ ชิบหาย อ๋อผมผมจำได้ละผมจำได้ละ เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันมีทางลัดให้ครับ อืม นี่มันมีมันมีทางลัดให้นี่จำได้ละจำได้ละ รู้สึกว่า frame rate นี่จะสี่สิบกว่าๆไม่เกินสี่สิบนะครับ lag อะไรก็ไม่รู้นะ นี่เลย มายัง มาแล้ว นี่เลย กูรอมึงอยู่ ซ่อนเหรอ ซ่อนเหรอ เหี้ยทำไมมันขี้ขาดวะ ขี้ขาดแล้วมึง เฮ้ยแน่จริงอย่าหลบดิเว้ย แน่แน่จริงอย่าหลบ แน่จริงอย่าหลบ แน่จริงอย่าหลบ
Ah,
เออ
you really are the best slab ever.
เก็บครับ อืม เออกิ่งมาแบบในหนัง อ๋อไม่นะ กูตายก่อน
Welcome to my humble shop.
เออมันก็มีแต่นี้เนี่ยว่ะ อืม แม่งขายโล่ด้วยเหรอวะ อืม แซปปิ้งฟาคอล โอเค
I'm sure we'll be doing
นี่ครับ นี่คือลิฟต์ที่ผมพูดถึงนะฮะ อ่า ไปแล้ว มันเหมือนมันสั่นนะครับ โอ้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 มา เกือบเมาหัว
My boys are gonna come in and steal the explosives, but the sky's gotta be clear first.
เอ้ย เดี๋ยวเด็กกูจะมา ขโมยระเบิด ด้วย
Take out those buzzards.
แต่เราต้องเคลียร์อากาศยานของพวกมันก่อน นะครับ ก็คือลำบากกูอีกแล้วนะ อืม มันมีอาวุธอะไรอีกอย่างหนึ่งอะที่มัน เออเว้ย งั้นงั้นก็เอาอันนี้เลยฮะ มา เฮ้ย อะไรมันมาเกาะศอกเรา เอ้า ยังไม่ตาย ยังไม่ตาย อุ้ยอุ้ย มีไหนละ มีไหนละ มีมีไหนละนะอ่ะ
Man, why don't these guys just give up? You already killed their boss. Idiots.
มาแล้ว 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 ยิงคน คนจะตายไหม จะตายไหม อืม กระสุนจะหมดแล้วฮะ มา พัง ตู เนี่ย เราจะเห็นเป็นลูกดอกเล็กๆ แล้วก็ มันพุ่งไปติดนะครับ แล้วมันก็จะระเบิด แบบเนี้ย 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 เหี้ย คิด คิดว่ามึงโหดนักเหรอ นี่ เที่ยวเอาออกมา เอาออกมา <laughs> ยิงติดไม้นะครับ เออ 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 เปลืองกระสุนมากฮะ เออ คือเล่นคนเดียวนี่มันลำบากนะครับ แหม ไม่มีอะไรก็นอกจากบ่นเนี่ยแหละเรา
Cool. Now mark those crates for pickup and my boys will come and get them.
เยี่ยมเอาละ มาร์กจุดที่จะเก็บเคน
They'll need those charges to blast open the path to the info stockade.
นี่ฮะ ทีนี้เราติดสัญญาณไว้ข้างบนแล้วครับ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมสัมผัสได้ถึงอะไรบางอย่าง นี่ไง รับไปเลย
My boys are coming in.
อื อ หนึ่งแม็กเต็มเต็ม
Got some slabs heading in for pickup.
เด็กกูเข้ามารับของแล้ว เอา หลายคนสงสัยนะว่าไอ้ช่องว่างๆตรงแผนที่นั้นคืออะไรนะครับ ไอ้ผมก็สงสัยเหมือนกันนะฮะ
Watch your head! Slabs coming in!
เอ้ย ระวังหัวเว้ย เด็กกูไปเอาแล้ว เอ้า พวกมึงชิวอ่ะ พวกมึงชิวอ่ะฮะ พวกมึงชิวอ่ะ พวกมึงชิวเหรอ
Holy skag suck! You decapitated Z!
บาร์เทนเดอร์เนี่ยนะ
Why, uh,
<laughs>
why's your helmet say zero?
He was no challenge. My skills have not been tested.
เราไม่มีอะไรต้อง
Uh,
แข่งขันกัน
uh, there are some pretty dangerous bandit clans.
ความสามารถเราคนละ คนละระดับกันเลย
No.
The creatures around here are...
อืมผม เกือบปา ปืนอัดหน้าแล้วนะครับ
No.
Um, the...
นี่นี่นี่มีมี ภารกิจลับอยู่ตรงนี้ฮะ
Well done.
เดี๋ยวผมจะพาไปครับ
Jump off the east end of the tower if you want to get back to the fast travel station in the quickest and badassest way possible.
นี่ นี่
Gotta get off this planet. I gotta leave. I need a supply beacon. A lunar supply
กูอยากจะออกจากที่นี่ ออกจากออกจากแถวนี้ กูต้องการเครื่องส่งสัญญาณ
Please.
ไอ้เจ้าโจรมันขโมยไป ได้โปรดช่วยกูเถอะไอ้เพื่อนเอ๋ยนะครับ กูไม่ช่วย โอเค จากนั้นไปไหนต่อ ให้กูออกนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมจะบิงอีก อีกทีแล้วกันนะ บิงนี้มันอะไร มันประหยัด ประหยัดเวลา ประหยัดคลิปด้วยนะครับ อืม นะ กลับมาครับที่ Iridium Bright นะครับ
Buy from me if you wanna live.
ต้อง เข้าตู้พยาบาลก่อนเลย โอ้โห
Next time you're bleeding to death, just think
อะไร วะ คือหลายคนก็รู้ว่าผมอยากได้อะไรอะ Get อะไร แคทหน้ามึงเปล่า รีบ รีบไปฮะ นะ เดี๋ยวผมจะลองดิฟดูนะครับ อ่ะ นี่ นี่ เนี่ย เดี๋ยวนะ ครับ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวจะดิฟแล้วนะ
Keep your head down, Slab. My boys are starting their run.
นี่ ระเบิดแล้วครับ
That ought to do it.
อ่า ไปได้แล้ว
The way to the info stockade is open. Get in there and find out where Jack's got Lilith and the Warrior.
อ้าว ไอ้ชื่อมึงเอาไงเนี่ย
While you're doing
เอริด เอริด เน็กซัสโบนยาร์ด ภารกิจสำเร็จอีกแล้วนะครับ เย
You see that building with the lights shooting out of it?
้ Chapter สิบเจ็ด Data Mining ขุด
That's the info stockade.
เจาะ
They're gonna get you there through the main Eridium pipeline.
ขุดเจาะข้อมูลนะครับ แปลตรง
Head there now.
Welcome to Doctor Zed's Portable Clinic.
ๆ โอ้ไม่มีสีขาวให้กูเลยเห รอ
What can I get for you?
There should be a ladder on the side of the pipe leading to a maintenance hatch.
มันน่า จะมีบันไดอยู่ตรง
You can use that to get inside the pipeline.
เอ่อด้านข้างของท่อ
It'll be messy, but it'll lead you to the stockade.
แล้วมันจะทำให้มึงไปที่สตาร์เคท นี่ฮะ เราจะไปตามท่อตรงนี้นะครับ เพื่อเข้าไปยังฐานข้างในนะฮะ โอเคก็ เอ้ย อะไรอ่ะ อ๋อ กลับไปทางนู้นนะครับ โผล่มาแล้วก็มาอยู่ตรงนี้นะฮะ เอ๊ะเรา เอ๊ะ เราก็ไม่เข้าใจนะฮะ ก็โอเค ขอบคุณ เดี๋ยวนะ <laughs> เอ๊ะ อาจจะจบเร็วไปเปล่า ผมว่าผมก็ไม่รู้นะ ไม่สามารถคาดเดาได้ แต่ แต่ก็ทำออกมาถี่ๆนะครับ มัน ถ้าเป็น ถ้าเทียบจากตอนนี้ก็มัน มันเลย เลยประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วครับ นะ ครับ ก็โอ้ย ซับสไครต์ ห้าร้อย แล้ว ก็ขอบคุณท่านผู้ชมมาก ทุกๆคนเลยครับ ไม่มีพวกคุณก็ไม่มีผมนะ ยังไง ห้าร้อย ซับนะครับ ส่วนรวมวิวนี้แสนสองใช่ไหม ความจริงมันมากกว่านั้นอีกนะ แต่ว่าผมลบคลิปที่มัน คือผมลบคลิปที่มันสร้างกระแสออกไปฮะ นะ ว่าคนดูนี่เยอะมากเลยโห นะครับแต่แต่แต่ว่ามันมันผิดคอนเซปต์กับรายการเรานะฮะก็เลย คือ คือลงคลิปสร้างกระแสอะ แบบ เออใครๆก็รู้ว่ามันไม่ดีครับผมก็เลย เออลบดีกว่าเอาซื่อสัตย์ตรงๆดีกว่านะ รวมวิวที่ได้จาก ที่มีเอ่ออาจจะอาจจะเห็นได้จาก channel เลยครับนะ นะครับยังไงก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามก็รับแล้วก็รับชม นะฮะและสนับสนุนนะกับผมมาโดยตลอดนะฮะสำหรับวันนี้ก็ต้องสวัสดีครับ